เอาเลยมา
มาค่ะนี่เป็นในส่วนของหน้าผากบอกกระบนนะคะ
อืม
นี่คือสิ่งที่อ่องอยากใฝ่ฝันอยากกินมานานแล้วคือแบบ
นี่เลยเหรอ
feel ร้านอาหารญี่ปุ่น feel โอมากาเสะออบาอะไรเงี้ย
โอมากาเสะเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าจะให้เลือกการกินเป็นคำๆที่คุณเคยเนี่ยจะเป็นปั้นข้าวเหนียวซะมาก
มึง
อืมวาซาบิ อันนี้คือ
อันนั้นก็คือหอย
หอยแครง
หอยคาง ไม่มีเลือดเลยเหรออยากกินเลือด
เอา มึงไปกินนู้นไปยำหอยแครงไปกูพาไปแวะ
ไปไหนกันเนี่ย
ไปนวด
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปกินร้านญี่ปุ่นโอมากาเสะในซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่ อี พี เนี้ยเป็นเกือบจะโค้งสุดท้ายแล้วของหิวดึกหิวดื่มซีซั่นที่หนึ่งรอบที่แล้วที่เราคุยกันไว้ว่าอยากกินอะไรดี
เราเหลือ limit เทปเราก็โยนมาและนี่คือหนึ่งในสิ่งที่เราโยนมาเราทำได้ในใน
ใช่นี่
อี พี นี้เลยเหรอ
นี่คือสิ่งที่อ่องอยากใฝ่ฝันอยากกินมานานแล้วคือแบบ feel ร้านอาหารญี่ปุ่น feel โอมากาเสะออบาอะไรเงี้ย
โอมากาเสะเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าจะให้เลือกการกินเป็นคำๆที่คุณเคยเนี่ยจะเป็นปั้นข้าวเหนียวซะมากกว่า
มึงว่าคนบนท้องถนนเขานึกว่าเราสองคนถือกล้องเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนไหน
คนจีนเขาอยู่ตรงไหนน้อง
เขาบอกว่าร้านเนี้ยชื่อว่าร้านอะไรนะแต้มมากาลิมาการิ
การ มาการิ
The Chef something นั่นแหละก็คือเดินเข้ามาในซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่ประมาณหกร้อยห้าสิบเมตรเกือบทะลุไปอีกปลายอีกฝั่งพระรามสี่อยู่นะมึง
พระรามสี่เกือบ
แล้วเมื่อกี้ก่อนมาก็คือกูอะแวะกินหอยทอดไปแล้วนะเพราะว่ารู้เลยว่าวันนี้ไม่อิ่มแน่นอนเพราะว่า
กูไม่กล้ากินอ่ะ
เพราะว่า
กูกลัวอิ่ม
อีนะมันให้งบจำกัดเรา
เออเพราะว่าวันนี้แบบ
เออคนละห้าร้อยบาทให้กินโอมากาเสะอูนิก็ละก็คำละพันแหละมึงกับกูต้องเอามารวมกันแหละแล้วกินอูนิคนละครึ่งคำ
หรือว่ากูต้องกินชาเขียวเยอะๆให้มันอิ่มวะ refill ปะ
แต่ว่าจุดเด่นของร้านเนี้ยที่ที่เรามาโอมากาเสะร้านเนี้ยเพราะว่าเขาเป็นโอมากาเสะที่ปิดตีสามสำหรับว่า
ก็สั่งได้ ครับ
คุณหนูที่แบบหิวดึกอะไรเงี้ยแบบคุณแบบอยาก
ทองหล่อปาร์ตี้เสร็จเหรอมึงปาร์ตี้เสร็จเราจะยังอยากนั่ง
เออ ปาร์ตี้เสร็จ
กินโอมากาเสะปะ
ถ้าเป็นเราปาร์ตี้เสร็จแล้วก็ซูชิไหมเออซูชิโร่ไปอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เออ
เอาเอาละไทยซูชิว่างหลังนะคืออาหารญี่ปุ่นแบบเดียวที่เราเคยกินไปค่ะอย่าไปเจอที่ร้านตอนนี้พี่ก๊อตชาเนี่ยไม่รู้ว่าจะมาสุขุมวิทถูกหรือเปล่า
แต่พี่เตรียมภาษาอังกฤษคุยกับเชฟหรือยัง
เชฟพูดภาษาไทยไม่ได้หรอ
เขาเป็นคนญี่ปุ่นไง
ก็เปลี่ยนร้านดี
นีน่าไม่ไปแล้ว
เลยนะไม่ไปแล้วทำไมบอกว่าเชฟพูดไทยไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าพี่มีประสบการณ์เคยไปญี่ปุ่นกับพี่ก๊อตแล้วพี่ก๊อตอ่ะเป็น native speaker ในการแบบสื่อสารทุกอย่างให้กับพี่
เออ
นี่ถึงแล้วเดินมา
หกร้อยเมตร
อุ้ยเพลงคุณพี่เขาม่วนเนาะ <laughs> อยากขึ้นรถตุ๊กตุ๊กไปกับเขาเลยอะแต่เราจองไว้รอบสามทุ่มไม่ใช่หรอแล้วเราไปนั่งตุ๊กตุ๊กรอกันแต่ป้าเพลงมันม่วนนะ มึงสภาพเราไม่เหมือนคนมากินอะสภาพเราเหมือนพนักงานอะนี่เขาก็มีราคาแบบหกสิบอะไรอย่างเงี้ยราคาเท่าอรไทยซูชิวังหลังอยู่
อุ้ยดีอ่ะหิวอ่ะ
นี่ไงซูชิไมก็ราคานี้เอาก็ไม่ได้แพงมากนี่
แล้วทำไมเราไม่ไปซื้อซื้อใหม่ล่ะ
นี่วันนี้กินให้เต็มที่นะนี่คืออำลา
จริงเหรอ
เหลืออีกห้าคิวสุดท้ายอาจจะเป็นอาหารที่ดีสุดในในเทปสุดท้ายของเราแหละ
ไม่เห็นชีวิตกูด้วย
ในชีวิตละ
เพราะไม่เคยกินอะไรอย่างนี้เลยอะไรนี่กินปลาอะไรนี่ปลาข้อเหรอหรือว่าปลาอะไร
หนูต้องฝากพี่ดำเนินรายการเพราะว่าเชฟพูดภาษาไทยไม่ได้ นี่แหละ
โอ้ไม่ได้ทับภาษาเลยกู
มึงทำได้ตอนไปญี่ปุ่นมึงเป็นคนสื่อสารให้กู
ใช่จริงๆแล้วก็คือพี่จบญี่ปุ่นมาก่อนอยู่ที่เจแปนกลับมาแค่เพียงกระดูก
เสียงประทัด
ประทัดดังกังวานบ้านป่าวันนี้ผมไปประชุมเมื่อเช้านี้คุณพวกกูตั้งแต่ประมาณเก้าโมงครึ่ง
เอ้ยเออเปิดหัวแต่ว่ามีคนอ่ะมาคอมเมนต์คิดถึงปอมเปเยอะมาก
อ๋อคิดถึงปอมเป เดี๋ยวนี้ว่าเลิก
ปอมเปหายไปไหนเพิ่งสั่งมีคอมเมนต์นึงบอกว่าดูมาตั้งหลาย อี พี เพิ่งสังเกตปอมเปหายไปไหนเขา
ไม่เห็นปอมเปหรอ
คือปอมเปยังอยู่แต่ว่าปอมเปขึ้นไงตำแหน่งเขาไปอยู่ที่สูงกว่า
วีน เออ
วันนี้
ก็คือชั้นห้าเฉย
เออเออวันนี้ไปไปไปประชุมความที่แบบว่าตึกลูกค้ามันอยู่ข้างๆห้างที่หนอกใช่ปะแล้วลูกค้านัดอะสิบโมงแล้วทีนี้จะเข้าไปรอกันในสตาร์บัคแต่ว่ามันต้องเดินไปข้างหลังสตาร์บัคคือมันอยู่หลังห้างที่หนอกไหมแล้วพวกกูก็รู้อยู่แล้วว่าเราต้องเดินไปข้างหลังเพื่อจะเข้าสตาร์บัคไปรอเสร็จปุ๊บคุณหนูเขาก็มาถึงประมาณเก้าโมงครึ่งห้างยังไม่เปิดห้างเปิดสิบโมงใช่หรอปะ
แล้ววันนี้
เขา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็เดิน
เดี๋ยวก็เหลือแต่กระดูก
คือพวกกูก็นั่งรอในสตาร์บัคก็แบบไปถึงก่อนอะไรเงี้ยมาถึงก็วีนพูดดีๆก็ได้รปภที่เป็นอะไรอ่ะคือจับใจความได้คือนางเดินเข้ามาเลยหรอปะเขา
แล้วห้ามเลยไม่เปิด
ไปให้เปิดแล้วรปภก็ไม่ให้เข้าสิอย่างนั้นอ่ะแล้วก็เอาปอมใจเย็นห้างเปิดสิบโมงก็ไม่รู้สิก็มันเปิดแล้วก็ต้องเดินเข้ามาสิวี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 กูก็งงเอ้า
เออ อันนี้เป็นเอ่อกลไกป้องกันการหน้าแตกของตัวเองของเป็นคณะเล่นวีนชอบเล่นวีน
ป้องกัน เออแล้วก็ถึง รปภ รปภวินนู่นนี่นั่นเหมือนจะพาตัวนางออกไปจากห้างนี่หรอปะก็ถูกแล้วก็นางบุกรุกเขาเปิดสิบมึงไปเก้ากว่าเขาเข้าใจไหมมันไม่ได้ไงหนูต้องเดินไปข้างหลังไอ้ลูกนี่แหละ
ๆก็นางบุกก็นางบุกรุก
ชีวิตคุณหนู
เออ
ก็นางบุกรุกอ่ะ
ยายแพมก็ว่าเออคุณหนูเขาวิ่งเป็นปกติ เป็นใครใหญ่โตมาจากไหนเดินก็ห้างก่อนก่อนก่อนสิบโมงเป็นใครเธอเป็นใครเธอถามว่าเธอเป็นใครใครส่งเธอมา สำหรับดิฉันนะคะวันนี้ถ้าที่ฉันกล่าวมาทั้งหมดนะคะก็
ผมขอค้านครับ
ไม่ได้ค่ะ นายพีรพล
ยังไม่ไปไหน
อ๋อยังไม่ไป อ๋อ
นายพี่เราอยู่ที่นี่
โอเค
ตอนมีชีวิตผู้วายชนเป็นเพื่อนเป็นมิตรที่รักของ
ยังไม่ไปไหน
เอาไปโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เพื่อน เขามักจะสอนการเลือกเบอร์รองพื้น
เออ เป็นบุตรชายคนบุตรบุตรชายคนที่หนึ่ง
คนงานกีฬาสีสิ
นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเออก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่พวกเราชาวลุมาแต่เดอี
เออ เออ
ที่จะกล่าวเปิดงานกีฬาสีสำหรับโรงเรียนของเรานั้นเป็นโรงเรียนที่ มีการพัฒนามาอย่างยืนยาว และต่อยอดให้นักเรียนทุกคนได้มามีความสามัคคีกันในวันนี้ สุดท้ายนี้โรงเรียนของเราก็จะมีการมุ่งเน้น มุ่งเน้น ก็จะมีการมุ่งเน้นไปที่การประพฤติให้ห่างไกลยาเสพติดดังคำขวัญที่ว่า
สูบบุหรี่สูบไปก็ไร้ค่า
บุหรี่สูบไปก็ไร้ค่า การพนันเล่นไปก็ไร้ผล กินสุรากินไปก็ยากจนเกิดเป็นคนแล้วเลิกจะเบิกบานนะคะขอบคุณค่ะ
A few moments later.
ได้แล้วโดนเรียกคิวแล้วท่านเรียกแล้ว
กดดันมากเพราะว่าอ่านเมนูไม่ออก
ดิฉันเสียความมั่นใจตั้งแต่ที่ดิฉันพูดว่า
ดิฉันเสียความมั่นใจฉันอยากไปซูชิไหม
ที่ฉันอ่านสาเกเป็นสเน็กอะ
ไม่ซูชิซูชิมีน้อย
พี่แนะนำอะไรแม่หนูอ่านไม่ออกแม่
ก็เป็นตัวนี้อร่อย
อุ้ย
อันนี้อะไรนะคะ Yellow Jack ก็คือ
Yellow Jack
อ่ะได้ลองลอง
ก็คือปลาอะไร
ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ชิวาจิ ขอปลาไหลอันคนละคำ
ได้จริงๆกูสั่งแยกมาแม่เอาอีกเอาคนละคำ I love ปลาไหล
แล้วกูก็สั่งอันนี้ไปด้วยก็กินได้อีกกินไปเลย
อ๋อ
ใช่อีก
นี่เราเหมือนแบบก้อยเลดี้ดีมเลยอะแกคนเลยนะ
เฮ้ยจริงนะ
ใครเป็นดิน
มึง กูเป็นก้อย
ก้อยเนื้อหรือเปล่า
คือที่ต้องดื่มด่ำเพราะนี่มันจะเป็นโค้งสุดท้ายของรายการเราแล้วถ้าหกคิวนี้ไม่มีลูกค้าสักเจ้าลงมาเราเขาสั่งปลดเราแน่พี่คุณแดงสั่งปลดเราแล้ว
คุณแดงสั่งขวดแล้ว
หมดสัญญาแล้ว
ก็ต้องตามนั้นแหละเราก็ต้อง
ขวัญพิงกี้ยา
เอามาสลับหาได้ไหม
ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณ
พี่หมึกหิ่งห้อยพี่อ่ะดู
สุกหรือยัง เอาไว้สุกถึงกันนะได้
เห็นไหมล่ะ
เออ เนี่ยคุณพี่เขา
พี่ชวนคุยหน่อยหนูไม่ค่อยมาแล้วแบบนี้
เห็นไหมล่ะ
มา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 โอ้ยเขามีสาหร่ายให้ด้วยเอาไหม
เอา
เอามาวากาเมะวากาชิบะสะวากาเมะวากาเมะวากาชิบะสะสะสะนั่นก็คือเมืองโตเกียวเมืองฮอกไกโดไปค่ะ ว่าหืมนี่คืออะไร
ตัวซอสเขาอะมันจะมีความแบบออกเปรี้ยวๆตัดกับสาหร่ายเค็มๆปลาหมึกสดมาก
อร่อยอ่ะ
อร่อยเนอะ
อืม
ถ้าแบบเขาไม่บอกเป็นหมึกนะเราเรียกว่าหมึกกระต่อย ตามร้านของฝากบางแสนอ่างศิลาด้วย
มันเป็นแบบมึงเลยกินแบบดื่มด่ำไหม
ดื่มด่ำ
อืมดื่มด่ำ
พอกินเร็วแล้วมันจะมันจะ dead air
หิวไง
ตอนนี้กูเมาแล้วตอนเนี้ย
เมาอะไรพี่
เฮ้ย
อุ้ยนี่ไงอันนี้เป็น
อ๋อนี่
อูนางิปลาไหลน้ำจืด
ไปน้ำจืด
ซึ่งจากที่ขอนแก่น
ไม่ใช่ นี่เอาทุกอย่างที่มีนั่นแหละ
ไปแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับ
ถูกต้อง
เอามานี้อันนั้นเราชิมนี้อะไรนะไก่อะไรนะที่ซอส
อืมอร่อยอ่ะ
อะไรเนาะ
อันนี้อร่อยมากเลยปลาไหลน้ำจืดเนี่ย
โอโคโนมิยากิอุ้ยอยากกินอ่ะ
มีห่าน
อะไรอะแก
นี่
โอโคโนมิยากิ
อันนี้เมื่อกี้เราสั่งเป็นหมูมาเนาะ
ใช่ครับ
โซ
คิดอะไรปะเนี่ย
อืม
อย่าเสียงดังอ่ะ
แป๊บนึง
เดี๋ยวนี่ไปเดี๋ยวไปเสียงดังที่อารี
เดี๋ยวพาไปกรีดเลยแต่วันนี้เงียบๆก่อน
คิดว่ากินเหมือนอันนี้แต่เรื่อง
อย่าเพิ่งให้กูกินก่อนเองกูเฉลย
ไอ้กลมๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
ทาโกยากิ
ทาโกยเออทาโกยากิ
อืมรสชาติคล้ายทาโกยากิ ก็เป็นแป้ง อันนี้อร่อยอ่ะ
อะไร จริง
ยำแซลมอนที่กรอบ
กินขิงดองเลยเออน่ากินอร่อย ขอร้องกูว่าแบบ
มามา
ต้องกินกับขิงดองอะนะ ยำแซลมอนทำถึงมาก ยำแซลมอนน่าสวยมาก
อร่อยเนี่ยเห็นไหมกูบอกมึงไม่เชื่อกู
มันไม่เชื่อ
ถ้าไม่เชื่อก็ห้ามไปแล้ว
ปกติเรากินหมึกดองนี้ไหนในร้านเหล้าเรามากินของจริงดู
อืม
มึงก็กินมั่ง คือ
อร่อยคุณผู้ชมนึกว่าราคาจะแรงกว่านี้ราคาไม่แรงเลยราคาปกติ
มึงรู้
อืม texture มันรสเนาะมันกรุบอ่ะ
มามาอืม เปรี้ยวเนี่ย
น้องปลาขอเรียกออกว่าน้องปลา
เหมือนปลาบ้านเรา
จริงเหรอ
แต่อร่อย
อยากให้มึงกินอันนี้ด้วยอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันเหมือนดอกไม้อ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่
ผัก
ผักดอง มามา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ไม่ต้อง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 กินหลังมือเนาะ
มาค่ะแม่ชมแม่ชมแบบ
ของดีมันเป็นแบบนี้แหละ ปลา
Yellow Jack Yellow Jack
Yellow Jack ตัวข้าวอร่อยมากเลย
เฮ้ยเพื่อน
ข้าวมันมีรสชาติอ่ะเป็นไรหลับหรอง่วงหรอน้องไปกับกูต่อ
ลิ้มรส
ขึ้นสวรรค์
ไปอยู่แล้วค่ะกูบอกว่าอะไร
แล้วราคาดีเนอะก่อนเนอะกับคุณภาพแบบเนี้ย
ใช่
สวรรค์ของกู <laughs> ไม่ให้ตังค์มาทำไม
ไม่รู้กูเห็น กูเห็นเขาให้กูให้ตาม
มาหน้าผากกินหน้าผากปลา
อ่าโนเต็น โนเต็นโนเต็น
โนเต็น
โนเตน
ที่แบบว่านานๆทีมี
ในส่วนโนเตน
เอาเลยมา
มาหานี่เป็นในส่วนของหน้าผากหมอกระบนนะคะ
อืม
อืมมันมันอ่ะมันมีมัน
มันเป็นมันเป็นนุ่มมันเป็นแบบ
อร่อย มันนุ่ม
ละลาย
มี texture
แต่ข้าวอร่อยมากเลยอ่ะอยากได้เฉพาะข้าวที่ข้างใต้อ่ะหม้อหนึ่งอ่ะคนเดียวอ่ะ
มันต้องกินใส่อะไร
ไม่เกลียดเลยเอานี้ขิงขิง
อร่อยจังเลยถ้าแม่โอบมาเห็นคลิปนี้แม่โอบจะด่าเราแม่ยังไม่เคยมากินอะไรแบบนี้เลยแล้วพวกเราเป็นใครอ่ะ
ว่า มันไม่ทับรายการ
เรายังพาแม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เลยหมูแต่ว่าแม่ราคามันไม่ไม่แพงมันไม่ได้ใช้เงินบริษัทเยอะ
ว่า
ยังอยู่ในงบกองแค่นั้นเรื่องราว
ยังอยู่ในงบกองไม่เกินไม่เกิน
ถ้าเกินเราก็ support ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ใช่มามาพี่
ที่ถือสายอยู่เลยอันนี้เป็นอะไรนะคะคุณพี่ อันนี้เป็นโคราชเกะครับผม
ชินสุเกะ
ชินสึเกะ
ชิโนสุเกะนะคะ
พี่ใส่ซุปเปอร์ให้นะทุกคน
เอา
กลิ่นยูสุ
จริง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 
ข้าวต้มยูสุบีบ
เปลือก
ให้มันปลากินเหรอ
ไป เรียนไปทางไหนเนาะ
อร่อยมากร้านนี้ปิดกี่โมงคุณพี่พี่ตีสามเลยเหรอบ้าปิดดึกจัง
ตีสามตีสอง
ก็นี่ไงคอนเซ็ปต์หิวดึก
ก็เรารายการหิวดึกไง
เราเลือกมาแล้วนี่ไงเขามีเที่ยงบ่ายสองห้าโมงหนึ่งทุ่มสามทุ่มห้าทุ่มตีหนึ่งอาทิตย์เปิดเที่ยงถึงสี่ทุ่ม
ไม่เบื่อ
เปิดปิด
วันศุกร์ก็ปิดถึงตีสามเลยเหรอไปไหน
อันนี้คือปลาอะไรนะคะพี่ปลาตะเพียนญี่ปุ่น อันนี้คือปลาตะเพียนญี่ปุ่น คือกูชอบปลาอยู่แล้ว
เชื่อ
มันอร่อยทุกปลามึงเชื่อกูได้หมดปลาเนี่ยกินอะไรก็อร่อย
ไม่
วาย
หนวดปลาหมึกย่าง
งั้นนะ อันนี้เป็นปลาหมึกอะไรครับคุณพี่หนวดปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาหมึกย่างมีดอกไม้นะ
ย่าง ต้องบีบมะนาวไหม
ก็แล้วแต่ชอบ
ถามสูตรพี่สูตรพี่บีบมะนาวไหมมะนาว
เห็นไหมพี่เขาบอกแล้วแต่ชอบ
ถ้าหนูชอบหนูอยากกินน้ำแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดกินไหม
โดนเส้นแล้ว
เริ่มหิวมาแล้วอ่ะ
พี่อย่าไปคุยตลกกับมันเยอะนะมันโดนเส้นนะอีเนี่ยมันชอบคุยกับคนตลก
ก็เอามาให้กินบ้างไม่กินอยู่สองคน
เออเออนี่ไง
ไม่เหนียวเลยเฮ้ยอร่อยอ่ะ
จริงไหมเนี่ย
ดีมากของแบบไฮโซ
คุณผู้ชมปลาหมึกอ่ะนิ่ม
หอมมาก
แล้วก็หอมมาก
หอมจนงง
ไม่เหนียวอุ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ด
อุ้ยเห็นไหมล่ะ
พูดเล่นแหม
เขามีให้จริงนะ
แต่กินจริงนะ
อ่าลองลอง
ไม่ให้อาหารแบบพวก
คนไทยมันต้องมีเออ
ญี่ปุ่น กลายเป็นร้านเหล้าไปแล้วตอนนี้กูทำเพื่อเป็นร้านเหล้าหมดแล้ว
เชฟก็เมาทุกวัน
ใช่ไหม
เห็นไหมคะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากคุณพี่ไม่ครัวคนไทยใช่ไหมอันเนี้ยทำอ่ะ
อร่อยมาก
ทำเองด้วย
พี่ทำเองเหรอเอาอีกไหมมึง
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากเลยอ่ะอร่อย
เอาอีกไหม
มีความสุขแล้วคุณผู้ชม เริ่มขำแล้ว
แล้วราคาไม่แพงอย่างว่า
จริงนะ
มาได้เลยอ่ะ
มาได้เลยจองได้
ลายจองโต๊ะล่วงหน้าสองวัน
ลายจองโต๊ะล่วงหน้าสองวัน
นั่งได้กี่ชั่วโมงอ่ะพี่
ถ้าตามรอบก็สองปะ
สองชั่วโมงอ่ะรอบไปกี่ชั่วโมงพี่ สองชั่วโมงก็คือไปนั่งได้ถึงตีสามก็นั่งได้แต่แค่ว่าถ้ามีที่ลงอ่ะก็ไปนั่งเลย
สอง เพราะฝั่งก็มีเคาน์เตอร์ อืมแต่ว่าจอง
แต่ถ้ามันเต็มก็ต้องกลับบ้าน
สอบถามจองมาก่อนเถอะมันจะได้โต๊ะใช่ใช่
จองล่วงหน้าสองวัน ถ้าจะสั่งกลับบ้านได้เป็นบางเมนูถ้าเมนูแบบปลาไปที่มันสดๆเขาจะไม่แบบให้กลับบ้านเพราะว่า
ถ้าจะเหล้าจะเบียร์
กลับไปรสชาติมันเปลี่ยนมันเสียร้านเขา
ซึ่งจะแก้มเหล้าแก้มเบียร์ก็นั่งกินที่ร้านได้เลยเขาก็มี
เหมือนคนกินไม่มากินร้านแบบดีๆเนาะเหมือนคนมากินแบบพวกบุฟเฟ่แบบตามหมูกระทะอย่างงี้เนาะพี่เนาะ ไม่อยากมะม่วง
มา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  มากินนี่มามิวมาแล้วอย่าไปสารแหน่กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ไม่กินเหรอพี่พี่พี่มี ไม่ใช่ผมรู้ได้ไงก็กูจะกินอี ไข่ปลาแซลมอนเหรอคุณพี่ตอนที่มันหนีมาวางไข่บนแม่น้ำพี่ก็ไปเก็บมันมา แล้วมันจะเกิดมาเป็นลูกปลาให้เรามากินได้ยังไงคุณพี่
มากินปลาไหลดีกว่านี่
กูกินไปแล้วกิน
ไม่เป็นไรกูกินเอง
อยากจ้ะ
อืม
มีอะไรบ้างอย่างที่อยู่เหลือมั้งอ่ะ
เดี๋ยวกุ้งของฉัน
คุณแค่คำเดียวเหรอ
อืมถ้าจะกินก็สั่งเพิ่ม
เออไม่ใช่จะกินแต่ปลาหมึกคนเดียวเยอะ
คุณผู้ชมมันกินปลาหมึกดองอันนี้สามแล้วว้ายกุ้งหวานมาแล้ว กุ้งหวานกุ้งหวานกุ้งหวาน I love
วาซาบิ อันนี้คือ
ๆนั่นก็คือหอย
หอยแครง
อ๋อหอยแครง
หอยคาง ไม่มีเลือดเลยเหรออยากกินเลือด
เอา
มึงไปกินนู้นไปยำหอยแครงไปกูพาไปแวะ ขอลองแบบไม่จิ้มอะไรก่อน
อร่อยทำไมมันกรอบจัง
อร่อยอร่อย อืม คือเด้งแบบ
ทำไมมันกรอบได้อ่ะ
ก็กินเชื่อยังทุกคนว่ามันอร่อยจริง
มันชื่อว่าอะไรนะเรียกว่าอะไรนะเนี่ย
มันสั่งอันที่สามแล้ววะ
พี่พูดช้าๆเลยนะ
เชียว
เชี่ยวนะเชี่ยว
ชีโอ
พี่เคยไปร้องคาราโอเกะข้างหน้าไหม
ไม่เคยลองครับแต่เคยทำ
ทำที่เนี่ยนะข้างในนะ แล้วหลังจากนั้นก็มาเป็นเชฟไปหรอก่อนที่เป็นสาวคาราโอเกะที่นั่นหรอ
ที่เป็นสาวคาราโอเกะเหรอเนี่ยโอ้
เป็นสาวคาราโอเกะกันเหรอ
my god
ตอนนี้เปิดมากี่ปีแล้วอะ จริงเหรอ
อ๋อเหรอเพิ่งเปิดมาปีเดียว
เอ้าเพิ่งเปิดมาปีเดียวเหรอ
เดี๋ยวเขาจะเอาปลามาขึ้นเป็นตัวตัวเนี่ยเจ็ดถึง
จริงเหรอ
เจ็ดถึงสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ปลาปลาตัวจริงๆเหรอ
พฤษภา
มีแมคโครนะ
ครึ่งเลยไง ไปก่อนนี้
ไม่แล้วปลาเขาที่นี่มีขายไหม
เทราเทรา
เขา
เขา
ปลาเขาไม่มีแต่ร้านปลาเขาอี
แล้วปลาเขา
ไม่ใช่ปลาเขา
เขา ปลาเขา
ไม่รู้หรอกไม่ไม่รู้รู้จะกินไปดิ
งอนละ
งอนแล้วเมาแล้วงอนแล้ว
งอนละ
เฮ้ยอยากคุยกับเชฟภาษาญี่ปุ่นเขาคุยได้ไหมให้เขามาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
น้ำไข่
โหกินหมดแล้วมึงเลยมึงจะมาแนะนำแนะนำอะไรอ่ะ
ไม่เหลืออะไรให้แนะนำเรามึง
เชฟอยู่ไทยมากี่ปีแล้วนี่ How long you stay here in Thailand ฮะแปดปี
แปดแปด
อ๋อแปดปี
อ๋อภาษาอังกฤษอ๋อเชฟได้ภาษาอังกฤษนะถ้าเราอ่ะเป็น
ปีอ๋อ แต่ว่าเราไม่ได้ค่ะ
อันนี้ใบตองนี้ไปทำอะไรต่อ
คืออีกอนเริ่มสำรวจของในตู้กระจกไปเรื่อยแล้ว
เราเริ่มพูดถามถามไปเรื่อยเลยตอนนี้
พี่ร้านนี้มีอันนี้ไหมอยากกินจีบกุ้งอ่ะขอ
น้องบอกว่าให้ฝาก TikTok เหลือของให้หน่อยเพราะว่ารายการเราจะถูกปิวออกจากช่องใหญ่แล้วเราก็เลยต้องหนีหนีตายไปอยู่ที่ TikTok
มาเปิดเองเหรอ
แล้วให้เรามีรู้ทางในการทำมาหากิน
ไม่ได้เปิดเอง ให้น้องปิ่นฝากเขาน้องปิ่นเป็นคนทำคอนเทนต์ลง
ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะสำหรับช่องเหลือขอนะคะ เนื่องจากยอด engage ที่กำลังจะได้มันมีผลกับการประเมินงานของหนูนะคะ ว่าหนูจะผ่านโปรหรือไม่ผ่านนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเป็นรายการเดียวนะคะ ที่พี่ๆจะได้รู้ว่าเอ๊ะ หลังบ้านนางแมวเขาทำงานยังไงกันนะ แม้แต่ละครคุณธรรมนะคะ ที่พี่ๆชอบดูกันเนี่ยอยากรู้ไหมคะว่า process เราเริ่มต้นยังไง เขียนบทยังไง พัฒนาบทยังไง ตัดต่อยังไงตอนถ่ายเป็นยังไง เราจะได้ดูในช่อง TikTok เหลือขอนะคะ ซึ่งเราจะขึ้นให้ตรงนี้เลยค่ะ
แล้วมึงจะกินที่อื่นได้เหมือนเดิมไหมอ่ะ
ไม่ได้ที่เท่านั้น
มึงจะคิดถึงที่นี่เท่านั้นน่ะ
ที่นั่นต่อให้อยู่ไกลแค่ไหนกูก็จะมา
เพื่อกินอันนี้ก่อน
อยากซื้อกลับไปกินเลยเขาไม่ยอมขายต้องสองมันก็จะได้มากินคุณพี่คิดดูแฟร์ไหม
ถ้าอยากกินวันเสาร์เราต้องตั้งแต่พุธอย่างนี้เห็นไหม
พูด
บอกว่ามันไม่แฟร์
ไม่มันก็ไม่ได้จองยากขนาดนั้นมันก็แค่ล่วงหน้าหน่อยนั่งกินริมถนนได้ไหมถ้าแบบจองไม่ทันอ่ะ
หมายถึงว่า ไหม ใส่กระทงได้เอาง่ายๆ
เพจไหนครับจะไปติดตาม
ช่องนางแมวป่าคุณพี่
จะเอาเบียร์เพิ่มไหมจะกินกันแล้วนะ
รายการจะแบบจะมีทุกวันอาทิตย์ค่ะออฟฟิศของ
วันเสาร์
วันเสาร์
โอ้ตายแล้วพูดผิดเออสอบไปพูดผิด
เว้นเสาร์ด้วย
ให้ถึงร้านหน่อย
ไม่แต่เขามีดาราไงพวกหนูเป็นตอกต่อย
คุณหนูเป็นพนักงานออฟฟิศ
พวกหนูก็แบบมานี่แหละมาอาศัยแบบชื่อเสียงเล็กๆน้อยๆของพี่จากร้านพี่แหละทำให้หนูแบบมี engagement นี่ไงหนูถ่ายพี่หนูถ่าย
นี่
พี่ก็เห็นกล้องหนูดูพูด
พี่หนูมาแค่นี้หนูเก ใจ
ที่ที่หนูพูดพูดไปเนี่ยไม่ได้พูดเล่นๆนะหนูมีกล้องถ่ายแล้วเนี่ย หนูมีไมค์นะเนี่ย
หนูถ่ายมาเป็นสองชั่วโมงเลย
เออ ที่พี่พูดเนี่ยหนูถ่ายมาแล้วกล้องนู้นอีกข้างหลังอีกผมเคยยืมกล้องวงจรปิดไปใส่ด้วย อันนี้เชฟบอยค่ะอันนี้เชฟบอยค่ะ
นี่ค่ะพี่พี่ทีมงานค่ะ
มาเชฟออกมาเร็วเชฟมา
ว่างมาทานที่นี่ได้นะครับ
นี่ค่ะคนยำโชว์
มือมันกันเองเกินไปปะอันเนี้ย
เออนี่แหละฉันทำอร่อยมากทุกคนนี่แหละคือ
เออเห็นไหมเห็นไหม
โฉมหน้าของเบื้องหลังของการทำอาหารญี่ปุ่นที่เขาทานวันนี้พี่ไม่ให้หนูห่อกลับจริงๆเหรอวันนี้
เห็นไหม เห็นไหม
โอ้ยเดี๋ยวมันไปกินใหม่อีก
เดี๋ยวมากินพามากินใหม่
เดี๋ยวพามาได้อีก
อร่อยมากน้องสาวเป็นคนสกล
ระวังหก
คนอุบล
อุบล
อุบล
จริงเหรอพี่อยู่อำเภออะไรน้องน้องอยู่อำเภออะไรนะจ๊ะ
อ๋อเหรอ ม่วงม่วงสามสิบ
ผมก่อนกลับบ้านไหมคะเนี่ย
ฝากเพื่อนหนูกลับเลยได้ไหมคะ
เออหนูกลับด้วยหนูคนสารคาม
อำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองค่ะแม่หนูเหมือนอำเภอโกสุมเหรอคะ พี่สอนได้ไงพี่ก็ไปอยู่สารคาม
โอ้เคยเรียนสารคาม
เอามามาสอมามาสอหรอ
เอาเปิดแล้วเจอคนมาเนี่ยกันละ
พี่เคยไปเที่ยวแก้วกันไหมแก้วกันแก้วกัน
แก้วกันใช่ครับ
ไหนก็ใช่ไหมล่ะ
แก้วกัน
มมส
อินดี้อิน
อ๋อเด็กมม
ไม่ไม่
ดี้ทุก
สอง
เด็กไง
วันนี้อินดี้ยังมีอยู่นะไปเลยพวกไม่อาลีอยู่นี่ไปเถอะ
ไปไป ไข่ปลาไม่ข่าวมาไม่ข่าวไม่ข่าวเลยคือบางอันเราก็สั่งสองเพราะว่ามันไป
ไม่เราต้องบอกยังไงอ่ะ
insert โต๊ะหนูน
อืม
แต่ว่า total ทั้งหมดตอนนี้เจ็ดพันเก้าหารสองก็น่าจะสามพันกว่าบาท
ประมาณ
แต่พูดถึงความคุ้มค่าก็คือแบบอร่อย
ประมาณ คือมันเฉลี่ยถ้าเป็นแบบเป็นคำอ่ะประมาณแปดสิบถึงร้อยยี่สิบไม่เกิน
หกสิบก็มี
ก็มีก็มี
คำละหกสิบก็มี
ใช่
แต่เราสั่งแพงเพราะว่าเราแบบ
เก้าสิบหนึ่งร้อย ไม่เราสั่งเรากินเยอะ
เรากินเยอะ เอาจริงๆตกมาประมาณคนละแบบพัน
เราอะกินเหล้าเยอะ
ไม่ตกลงเพราะเรามีแอลกอฮอล์ด้วยไง
นิดๆเรามีเรามีเครื่องดื่มด้วย
แต่ว่าราคาไม่ไม่แพงไม่แพงไม่แพงอย่ากลัว
ไม่แพงไม่แพงไม่แพง
คือภายนอกคือแบบว่าหรูหราหมาเห่ามันก็ไม่ได้แบบแพงขนาด
แต่ตอนเหมาะเหมาะกับแบบ
กับการเป็นอะไรที่หรอฮะ
เออแบบจะคุยกับลูกค้า
แต่กูทำไม่เป็นนะ หั่นแตงกวาได้ แต่หนูไม่มายืนให้ตรงนี้นะไม่เอานะ
อยู่เหนื่อยเหรอ
ยืนตรงไหนก็ต้อง
หรอมัน
เออเขาต้องให้กันทางร้านเวลามีลูกค้าใหม่อ่ะตอนสมัคร
เขาต้องให้หมด
สัมภาษณ์ภาษาไทย
งานพี่สัมภาษณ์ไทยญี่ปุ่น
ภาษาไทยปะ
ก็ภาษาไทย
อ๋อ
อ๋อเขามีล่ามด้วยเหรอ
อ๋อมีล่ามอันนี้จะอยากจะมาทำงานจริงๆใช่ไหม
คือแต่เป็นเป็นกูมีล่ามแต่กูเป็นล่ามโซ่นะ
จริงจ้ะ วันคอ
เขาทำค่ะเคยทำอาหารไหมเหรอถ้าหนูเคยเคยตำส้มตำครับ
ไปไปไปพี่ไปอารีต่อไป
ไม่เขาพูดว่าอะไรเมื่อกี้อะไร
ปิดรายการหน่อยเป็นวันนี้ happy ไหม
วันนี้ enjoy มากๆเลยใช่ไหม
enjoy มากๆเลยไปกินร้านอีสานพี่ยังไม่ตลกเท่านี้เลยทำไมเออทำไมพี่มากินโอมากาเสะพี่ตลกจัง
จริงเหรอ ตำแตงอร่อยมากไม่ blocking ได้หรอ
มิวกับแต้มอยากแอโรบิกก็ไปดูต่อ
ก็แอโรบิกได้โอเคโอเคอ่ะ
ฉันจะเต้น
เต้นเลยปึ๊บจึ๊บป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 ึ๊บเฮ้ยกึ๊กจักกะปึ๊บ
ปิดรายการหน่อยกดไลค์กดแชร์เรียกลูกค้า
ปิดกดแชร์กดไลค์เรียกลูกค้าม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 าเฮงๆรวยๆบอกไว้ก่อนนะคะว่าถ้าจ้างเราเราจะได้กินนะเคาน์เตอร์ถ้าไม่จ้างเรากินในศาลภูมิจบ
<laughs>